เปิดเพิ่มบ้านชั้นเดียวที่ขายดีที่สุดของโครงการลูกค้าถามหาเยอะมาก
ที่
รอบก่อนหมดเกลี้ยงแบบไม่ทันตั้งตัว รอบนี้เปิดเพิ่มแค่ 12 ยูนิตเพียง 2.69 ล้านเท่านั้นค่ะ Belmont Type เป็นบ้านชั้นเดียวหลังใหญ่
ค่ะ
พื้นที่ใช้สอย 145 ตารางเมตรที่ดิน
ที่
54 ตารางวาจอดรถได้ 2 คันเต็มๆ เป็นแบบบ้านที่หลายคนว้าวตั้งแต่เห็นครั้งแรกเข้ามาด้านในรู้สึกได้เลยว่าบ้านกว้างมากเพดานสูงถึง
พอ จะ เพดาน
3.3 เมตรให้ความโปร่งโล่งและน่าอยู่สุดๆ
ให้
ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ เชื่อมกับโซนรับประทานอาหารที่พิเศษคือมุมระเบียงหาได้ยากในบ้านชั้นเดียวในส่วนของครัว built-in เคาน์เตอร์กว้าง
ที่ ใน วิว
พร้อมโซนกั้นเป็นสัดส่วนด้านหลังมีลานซักล้าง
ด้าน
และนี่คือจุดขายที่ทำให้บ้านแบบนี้โดดเด่นกว่าใคร
และ
คือการเล่นระดับระหว่างห้องนั่งเล่นกับโซนห้องนอน เพิ่มมิติของบ้านให้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น โซนห้องนอนเริ่มจาก master bedroom ที่กว้างมาก มีห้องน้ำในตัวแบบส่วนตัวสุดๆ และพื้นที่
และ
walk-in closet กว้างจน
กว้าง
built-in เสริมก็ยังสบาย ห้องนอนที่ 2 ก็ขนาดใหญ่ วางเตียงไซส์ใหญ่ได้ทำ built-in ตู้เสื้อผ้าได้ครบฟังก์ชัน
ไทย
เหมาะกับเป็นห้องนอนลูกหรือห้องนอนผู้สูงอายุ ส่วนห้องที่ 3 จะทำเป็นห้องทำงาน ห้องนอนแขก หรือห้องอเนกประสงค์ก็ลงตัว และห้องน้ำส่วนกลาง ตัวโครงการเองมีครบทุกอย่าง คลับเฮาส์ขนาดใหญ่สระว่ายน้ำฟิตเนสสนามฟุตซอล คาเฟ่ริมทะเลสาบ บรรยากาศดีมาก ทำเลในเมือง ทั้งหมดนี้ราคาเพียง 2.6 ล้านเท่านั้น และมีจำนวนจำกัด แบบนี้ต้องรีบแล้วค่ะ ไม่งั้นรอบนี้หมดแล้วหมดเลย ลากูน่า วิลล์โคราช